3 4อก เอ๋ยเคยชมเคยชิดเคยเชยเคยไกล ปับ ปับครั้นก่อนแต่ไร ฝากหัวใจเฝ้าสายรำพัน
อีริเหมือนเดิม
ปับ ปับ ทินสุข
ยก
คู่ คู่สุขสันโยนดัง
คู่บน
ทินสุขสันโยนวิมาน
ล่างโยนสะดือขึ้นระวังสิ
ทำไงดูจำได้
คุณยายบาบาร่า
อีตัวนี้คือ
เราจะมาข้อเสียงว่าค่อยงาม
เอาต่อเร็ว
แล้วกูเรียนเห็นอะไรไม่เดี๋ยวกูเข้ากับเป็นเรียนเห็นตอนไม่เป็นสิ
เอ๊ะสิมาหาทายมีมันหยัง
มาเออเอ้ยใหม่ มัน
อย่าแยบสิ
มาอดเอ้ยใหม่ โอ้ย
วันนี้สกายแต่งหน้านะคะ
เออแบบนี้น่ะสวยสวย
มาอดเอ้ยเลย สามเอาตาไว้ฝั่งบน3 4อกเอ้ยเคยชมเคยชิด เดี๋ยว มันจะเคยตรงนี้มันเป็นอกเอ๋ยเคยชมเคยชิดเคยเชยเคยไกล ปับ ปับครั้นก่อนมันคือภาพเป็น นี้ มาได้รับกันเลย แต่เอาช้าๆตลอดได้3 4อกเอ๋ยเคยชมเคยชิดเคยเชยเคยไกล ปับ ปับครั้นก่อนแต่ไร ฝากใจเฝ้าสายรำพันปับ ปับ ทินสุขสามโยน วิมานเนื้อคำจำนานปับ ปับหลังลมสวรรค์วันดังฟ้านะเสกสารประทานปับ ปับทุกอย่างเลยมันก็จะต่อ
เหมือนเดิม
มันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเดิม
ไกล
เหมือนเดิมมันจะเป็นบอกกันมันเป็นแค่ว่าเฝ้าขวา มันจะเป็นขวามันมา ที่เนี่ยก่อนถ้าสองเราว่าไงนะ
ยามนี้
ยามเมียเดี๋ยวเขาจะร้องให้แล้วก็จะตามแค่ว่ามันคือเป็น
มันก็ท่าเดิมนั่นแหละ
มันก็ท่าเดิม
สู้ๆนะ
ยามนี้จำใจดวงใจของฉัน
ว่าเสียงบอกพี่
มองไม่ ปับ ปับแสนเศร้า
อีสกายสลองอยู่
สุดหายใจหลงขวา
ไม่ลองอยู่
ไม่คลายถึงหลง
ไม่คลาย
ไม่คลายแล้วก็ปับ ปับเหมือนเดิม แต่ตอนนั้นโยนความสัมพันธ์เคยแล กาย ปับ
ข้ามมา
ใจไม่ว่า จากเพียงปลายห
กำลังคุยกับผู้ชายอยู่ค่ะ
เศร้าระทม ปับปับเอาจากแรกถึงตัวนี้ให้ได้ เป็นยังไงก็ได้อีนี่ลบ อีนี่ลบ เอาดูกระจกแล้วเต้นให้ได้เดี๋ยวจะต่อท่าต่อไปให้
อะไร
แกน่าจะได้อยู่แต่ว่าคือถ้าอยากให้แกแบบเหมือนประมาณว่ามีสมาธิก็คือเหมือนกับว่าเต้นแล้วดูตัวเองในกระจกก็คือเหมือนกับว่าดูเมเจอร์เต้นก็คือดูท่าจากเมเจอร์ดูเต้นในกระจกมีสมาธิกับในกระจกแบบไม่ใช่เต้นแบบไม่ใช่เต้นไปแบบเขาเรียกว่าไงอะ
สู้ๆนะ
เหมือนกับเวลาเราจำหนังเราท่องหนังสืออ่ะเออเราต้องมีสมาธิกับตัวหนังสือ
อย่าเต้นลวกๆแหม อย่าเต้นพอผ่าน
เออเราต้องมีสมาธิกับการกับท่าเราเต้นเราต้องคิดว่าต่อไปจะเป็นอะไรเขาก็เคยเต้นเหมือนกันเต้นแบบนี้ไปเต้นไปแล้วก็เออเองเต้นไปเออ
อุ้ยเดี๋ยวนี้ค่ะ
เข้าใจแล้ว
ทำเหมือนท่องหนังสือเลยจริงๆ
อีเนี่ยอันดับเต้นสุดอิสระแบบว่าโดน
เอาหลอกหลอกให้
โอ้เอ๋ยเคยชม
ๆอ๋อ เขาเป็นอิสลามเนาะไม่ใช่กูแต่งชุดไทยเหรออีดอก
เคยชิด เคยเชย
เอากูฟังอยู่
เคยใกล้ ปัก
สวัสดีค่ะ
ปัก ครั้นก่อนแต่ไร ฝากหัวใจเฝ้า รักรำพัน ปับ ปับ
อืมมีสติ
แต่ แต่ก่อนนั้นทำไง
แต่ก่อนนั้น
อ๋อ ถิ่นเลยเหรอถิ่นสุขสันต์เลย
มีแค่นี้ มันแต่ก่อนนั้นกับสิ่งสุสานเดียวกัน เอาไปท่าไหน
แต่ก่อนนั้น สัมพันธ์
มาจะลองให้เป็นหนองไหมมา
ขอบคุณมาร้องเลย
ทำไมร้องเพลงไม่ได้ในเฟซทำอะไรอยู่
มา สามเดินมาอีกแล้วมันจะชวนทำไม สามสี่
โอ้เอ๋ย
อกเอ๋ยเคยชมเคยชิดเคยเชยเคยไกล
เคย
ปับ
ปะ
ปับครั้ง
ครั้นก่อนแต่
น้องน้องใหม่นะยังไง
ระเบียบเชียร์ยังไง
ฝากหัวใจเฝ้าสายรำพันจิกบอย
พัน
น้องใหม่คือเก่งเถอะเด้อ
ปับ
เดี๋ยวคืนนี้จะได้
ปับ ถิ่นสุขสันต์ถิ่นสุขสันต์
ทินสุขสั นต์ดัง
ดัง วิมานเหนือ
เอ้ยเนื้อคำใจ
น้องใหม่นั่งดี
เป็น
เนื้อ
ถิ่นสุขจำไว้เลยว่ามันจะโยนปุ๊บแล้วก็มาอันนี้แล้วก็โยนแล้วก็ตี แล้วก็ไปแล้วก็กลับมาท่านี้เหมือนเดิม แล้วก็ปั๊บแล้วก็ปั๊บปั๊บแค่นั้นเออเนี่ยถ้าแกได้สองเท่านี้แกก็จบแล้วนี่
จริงว่า
จริง
ๆทำไมต้องให้น้องใหม่สอนล่ะ
เอาใหม่ หนึ่งสองสามอกเอาอกอก
โอ้ โอ้เอ๋
เอ้ยเคยชม
ยเคยชม
จะเล่นฮอร์เน็ตหรอ
ไม่ได้เล่นค่ะ
เคยเชย
เคยไกล
จะมาเล่นอะไรฉันไม่เคยเล่นฮอนเน็ต
ปับ
เจมเล่นฮอร์เน็ตใช่ไหม
ฉันไม่เคยเล่นฮอนเน็ตค่ะ
จำไว้ว่าครั้นคือโยนครั้น
ระเบียบทีมไง
ครั้นก่อนแต่ไร
แต่ ฝาก
หัวใจ
หัวใจ
เฝ้าสายรำพัน ปับ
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 ทินสุขันดังวิมานเหนือคำเหนือจำไว้เลย
เนื้อ
อ๋อคือสวยแท้
เหนือ เหนือคำ
อย่าลอกแวกมีสติ ปั๊บปั๊บยังไงพันคอ
ปับ ปับ
เข้าหัว
ลง
หน้า ลง
ดังฟ้านั้น
หมุน
เสก
เสกสรร
ปั๊บ
สรรประทาน
ประทา นปับ
เกี้ยว
ปับ
ปับยามนี้มันเดิมทุกอย่างเลยยามนี้
เหมือนเดิมค่ะ
อุ๊ยโทรศัพท์ตกเอี้ย
มองอะไร ปับ
ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ปับจะไว้ปับ ปับ